3 โรคตับที่เป็นง่ายกว่าที่คิด คนอายุน้อยเป็นกันเพิ่มขึ้น เนื่องจากเกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตค่ะ โรคแรกคือโรคตับแข็ง โดยเฉพาะนักดื่ม ยิ่งดื่มบ่อยมากๆ แอลกอฮอล์ก็จะยิ่งดูดซึมสะสมอยู่ที่ตับ ทำให้ตับอักเสบ พาไขมันไปเกาะที่ตับ และเป็นตับแข็งในที่สุด หากไม่ดื่มเลย หรือดื่มให้น้อย ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้มากค่ะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการเข้าสังคม แนะนำให้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกินวันละ 30 กรัมในผู้ชาย และ 15 กรัมในผู้หญิง โดยเบียร์ 1 กระป๋องมีแอลกอฮอล์ประมาณ 13 กรัมค่ะ โรคที่ 2 คือไขมันเกาะตับ อ้วนหรือผอมก็เป็นได้ค่ะ คนเมืองมีแนวโน้มเป็นโรคนี้กันเยอะขึ้น ตามพฤติกรรมที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ทานอาหารไม่ครบหมู่ ชอบกินอาหารปิ้งย่าง จังฟู้ด รวมถึงคนที่เป็นเบาหวาน ความดัน และไขมันในเลือดสูง จะมีความเสี่ยงมากขึ้นค่ะ โรคนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะในคนอ้วน คนผอมแต่ลงพุงก็มีสิทธิ์เป็นได้เช่นกันค่ะ และโรคที่ 3 ก็คือไวรัสตับอักเสบ B และ C ติดง่ายไม่รู้ตัว โรคนี้เป็นโรคติดต่อโดยผ่านทางเลือดและสารคัดหลั่งอื่นๆ และเมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายจะไปทำลายเซลล์ตับอย่างเงียบๆ หากไม่ตรวจและปล่อยไว้โดยไม่ได้รับการรักษา ก็จะส่งผลกระทบเป็นโดมิโนทำให้ตับแข็งและเป็นมะเร็งตับได้ในที่สุดค่ะ เหตุผลที่เราควรดูแลตัวเองให้ห่างจากโรคตับ ก็เพราะเป็นโรคที่บั่นทอนสุขภาพ และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เป็นโรคที่สามารถพัฒนาเป็นโรคตับอื่นๆได้ ทั้งมะเร็งตับที่พบมากที่สุดในไทย และการรักษาหายขาดยากค่ะ ปกติแล้วตับจะกำจัดพิษออกจากร่างกาย โดยไม่มีการสะสมพิษเอาไว้ที่ตัวตับเลยค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมีภาวะไขมันพอกตับ เหล่าสารพิษอาจเกาะที่ไขมัน จนเกิดเป็นภาวะตับอักเสบ และภาวะตับแข็งตามมา การดูแลสุขภาพตับ โดยการป้องกันไม่ให้ไขมันมาพอกเกาะที่ตับ จึงเป็นวิธีดูแลตับที่ดีที่สุดค่ะ การแพทย์จีนได้จัดไขมันพอกตับให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากตับและม้ามทำงานไม่สัมพันธ์กันและจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของม้าม ถุงน้ำดี และกระเพาะอาหาร การแพทย์จีนจึงนิยมใช้วิธีบำบัดแบบองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อระบายพลังชี่ที่อั้นอยู่ในตับ ทำให้พลังชี่และเลือดในตับไหลเวียนสะดวก ตับจึงกลับมาทำงานได้เป็นปกติ รวมทั้งมีการสังเคราะห์ไขมันปริมาณที่เหมาะสม ฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานของม้ามทำให้มีการดูดซึมอาหารโดยเฉพาะไขมันได้ดี ไม่ให้เกิดการสะสมในตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับหยินหยางให้สมดุล ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399